วิธีตั้งค่ารับเงินรับรายได้กับ Facebook ให้มาเป็น ยี่สิบห้า เหรียญ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ทำแบบไหนอย่างไร คลิปนี้ก็มีความรู้และก็มีคำตอบก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตาม และกดแชร์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสการรับข้อมูลข่าวสาร หลายๆท่านก็รอแล้วรออีกทำไมเงินยังไม่ขึ้นชำระมีแต่ประมวลผล บางท่านก็ชำระแบบนี้แล้วแต่มันทำไมมันติดแดง เป็นที่รายได้ของคุณยังไม่ได้ถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์ หรืออาจจะเป็นประวัติข้อมูลเก่าที่ทุกคนเคยเข้าไปตั้งค่าและมาเป็น หนึ่งร้อย เหรียญ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ หรือธนาคารบัญชีไม่ถูกต้องนะคะ หรือหมายเลขบัตรประชาชนไม่ถูกต้องนะคะ สามารถเข้าไปแก้ไขได้เลยนะคะทำแบบไหนอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบเข้าไปรับฟังรับชมกันได้เลยจ้า เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ Facebook และกดเข้าไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพ ปัดหน้าจอขึ้นไปให้ทุกคนมาหาตรงที่เครื่องมือการสร้างรายได้กับ Facebook และมาที่ยอดเงินที่ได้รับ ดูภาพรวมของรายได้และธุรกรรมเป็นรูปธนาคารแบบนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นมาที่รูปฟันเฟืองข้างบนสุดมุมขวามือ ติ๊กเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นมาที่วิธีการรับชำระเงิน วิธีการรับชำระเงินกดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นกดที่คำว่าอัปเดต อ่ะหลังจากนั้นให้ทุกคนมาที่การโอนผ่านธนาคาร สร้างรายได้ต่ำสุด ยี่สิบห้า ยู เอส นะคะ ติ๊กเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ แต่ถ้าทุกคนเห็นหน้าตาเหลืองๆแบบนี้อย่าตกใจนะคะ ก่อนอัปเดตวิธีการรับเงินเพื่อปกป้องบัญชีของคุณ เราจะระงับบัญชีรับเงินของคุณเป็นเวลา ห้า วัน หากคุณอัปเดต วิธีการรับเงินอาจเกิดความล่าช้ากับการจ่ายเงินที่กำหนดเวลาไว้นะคะ อย่าตกใจนะคะ โอเค ปัดหน้าจอขึ้นไป การโอนเงินผ่านธนาคาร หรือที่เรียกกันว่ารับเงินเป็น ยี่สิบห้า เหรียญ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ให้ทุกคนระบุประเทศของธนาคารให้ถูกต้อง แล้วก็สกุลเงินของธนาคารบัญชีอ่ะของเราเป็นเมืองไทยประเทศไทยใช่ไหม ติ๊กเข้าไปแล้วเรียบร้อยแต่ตรงนี้นะคะ สักครู่นะคะ ชื่อตามกฎหมาย ชื่อตามกฎหมายก็เป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ย้ำนะคะ ชื่อตามกฎหมายผู้รับเงินรับรายได้กับ Facebook ต้องเป็นชื่อนามสกุลตามบัตรประชาชน อย่าไปใส่ เอ็ม อาร์ อย่าไปใส่ เอ็ม เอส อย่าไปใส่คำนำหน้านะคะ ติ๊กเข้าไปเลยค่ะ ส่วนตรงนี้คำว่าชื่อกลางอย่าใส่นะคะ ชื่อกลางหมายถึงชื่อชื่อเล่นของเราอย่าไปใส่นะคะแต่ตรงนี้นามสกุลก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะจ๊ะ อ่า หลังจากนั้นตรงนี้ Swift Code รหัส Swift Code คืออะไร คือธนาคารบัญชีของเรานะคะ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้ดูนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคาร กสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย แต่ถ้าคุณมีธนาคารออมสิน ไม่พร้อมแต่ก็สามารถใส่ก่อนก็ได้ หรือธกสใส่ก่อนก็ได้ แต่ถ้าคุณมีรายได้กับ Facebook อย่าลืมไปเปลี่ยนธนาคารบัญชีมาเป็นธนาคารเอกชนนะคะ หลังจากนั้นตรงนี้ก็ใส่รหัสอ่าใส่รหัสเสร็จแล้วก็มาใส่หมายเลขธนาคารบัญชีนะคะ ใส่หมายเลขธนาคารบัญชีให้ถูกต้องใส่เพียงตัวเลขอย่าใส่ขีดนะคะ หลังจากนั้นเราก็มากดตรงข้างล่างสุดเลยนะคะ กับคำว่าลิงก์วิธีการรับเงินค่ะ กดลิงก์วิธีการรับเงินนะคะ หลังจากนั้นก็กดเป็นเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ หลังจากที่เราเข้าไปตั้งค่าไปอัปเดตข้อมูลภาษีเสร็จแล้ว ถ้ามันขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ อย่าตกใจนะคะ บัญชีของคุณถูกระงับไว้ชั่วคราว เดี๋ยวก็จะเป็นเหลืองแบบนี้ประมาณ ห้า วัน เดี๋ยวก็จะหายไป แต่เราก็สามารถสร้างรายได้กับ Facebook ได้ปกตินะคะ ทุกคนจ๋าทำคลิปทุกวันอย่างสม่ำเสมอโพสต์ภาพนิ่งลงทุกวัน เดี๋ยวรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนค่ะ สู้ๆนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสการรับข้อมูลข่าวสารจ้า ขอบพระคุณมากจ้า